น่าสังเกตนะครับท่านผู้ชมช่วงเช้าวันนี้ครับทีมงานของนายอนุทินนำเอกสารไปส่งที่สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเพิ่มเติมนะครับตกช่วงบ่ายครับนางณัฐจรีอนันตศิลป์เลขาธิการครม.เดินทางออกจากทำเนียบรัฐบาลพร้อมการแจ้งงดการประชุมครม.วันอังคารที่สิบหกกันยายนนี้นะครับ พลิกกันกี่ตลบขยับกันมากี่ขยักย้อนกลับไปเจ็ดวันที่แล้วครับแม้นายอนุทินจะเดินหน้าจัดโผครม.อนุทินหนึ่งพร้อมประชุมจัดทำนโยบายรัฐบาลแต่ก็เป็นที่น่าสังเกตนะครับว่าล่าช้ากว่าไทม์ไลน์ที่วางเอาไว้คือตั้งแต่นับโชว์ตัวนั่งจิบกาแฟแล้วก็มีชื่อของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าและนายสันติพร้อมพัฒน์อยู่ในโผครม.ครับแต่ก็ไม่ชัดว่านั่งกระทรวงไหนท่ามกลางกระแสข่าวสับไปสับมานะครับจนมีชื่อร้อยเอกธรรมนัสเป็นรองนายกควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรแล้วก็มีชื่อของนายสันติหลุดโผแต่ก็มีชื่อของลูกชายครับนายพัฒนาพร้อมพัฒน์เข้ามาแทนในตำแหน่งรองนายกควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ จากนั้นก็มีการรื้อโผกันใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ
และวันที่เปิดตัวพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์เป็นว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะซึ่งเป็นช่วงที่ใกล้เคียงกับที่ confirm หก โควต้ารัฐมนตรีคนนอกเป็นทีมเศรษฐกิจและต่างประเทศนะคะก็มีรายงานว่าตอนนั้นต้องเขย่าโผกันอีกรอบ เพราะว่าเจ้ากระทรวงคนนอกปฏิเสธร่วมงานกับรัฐมนตรีช่วยที่มาจากฝ่ายการเมืองค่ะทั้งกระทรวงพาณิชย์กระทรวงการต่างประเทศและกระทรวงยุติธรรมเว้นแต่กระทรวงกลาโหมกลับต้องเพิ่มคนนอกเข้ามาอีกคนก็คือพลโทอดุลบุญธรรมเจริญเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ ถัดจากนั้นค่ะโผครม.อนุทินหนึ่งก็ยังถูกตั้งข้อสังเกตว่าต้องปรับกันอีกครั้งหนึ่งพอมีรายงานว่าโควต้าของพรรคกล้าธรรมมีคนขาดคุณสมบัติโดยจากโผตอนแรกมีชื่อของนายสัมพันธ์มะยูโซะก็เปลี่ยนเป็นชื่อของลูกชายนายอามินมะยูโซะแทน พร้อมกันนั้นค่ะมีชื่อของนายไผ่ลิกด้วยตอนแรกก็หลุดโผออกไปมีข้อความที่เจ้าตัวโพสต์ผ่านสื่อสังคมออนไลน์บอกผมจะได้เป็นไม่ได้เป็นก็ไม่เป็นไรขอบคุณท่านธรรมนัสที่สุดครับ แล้วก็น่าจะเข้าข่ายเดียวกันหรือไม่นะคะเมื่อนายนิพนธ์บุญญามณีเข้ามอบช่อดอกไม้อวยพรวันคล้ายวันเกิดให้นายกรัฐมนตรีอนุทินแต่ก็มีจดหมายร่อนมาถึงสื่อมวลชนแจ้งบอกว่านางสาวนิธิยาบุญญามณีไม่รับตำแหน่งรัฐมนตรีแล้วเพราะว่าต้องไปดูแลกิจการของครอบครัวตอนนั้นก็เลยทำให้โผครม.ทุกอย่างต้องขยับปรับใหม่กันอีกรอบหนึ่งค่ะ